ฉันอยากแชร์เรื่องผีที่เจอมากับตัวเอง 100% ใกล้มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ เรื่องนี้ไม่ได้มีเจตนาโจมตีเจ้าของบ้านหรือใครทั้งนั้นนะ ฟังไว้หลอนๆ เอาเป็นประสบการณ์เฉยๆ อย่าเอาไปคุกคามผู้เช่าปัจจุบันเลยนะ ให้เกียรติกัน ฟังเป็นเรื่องเล่าเราก็พอ เรื่องมันเริ่มตอนฉันย้ายมาอยู่หอนอก ช่วงนั้นฉุกละหุก อยากเซฟค่าใช้จ่าย เลยหารกับเพื่อนในสาขา สนิทกันพอสมควร ตอนแรกก็มองหาหอพัก แต่หอฝั่งมหาวิทยาลัยเต็มหมด ที่เหลือก็ราคาสูง จริงๆ ก็หารไหวแหละ แต่มันไม่ค่อยส่วนตัว เลยหาบ้านเป็นหลังแทน บ้านแยกห้องนอน อยู่แบบส่วนตัว มีพื้นที่ส่วนกลาง น้ำไฟก็ไม่แพงเท่าหอด้วย ขับรถหากันเรื่อยๆ เราเป็นผู้หญิงทั้งคู่ ไม่ชอบขี่รถข้ามถนน เลยอยากได้ฝั่งมหาวิทยาลัย สะดวก ขับขี่ง่าย ลัดเลี้ยวทางไหนก็ได้ ช้อยแรกสุดก็หมู่บ้านนั้นแหละ สะดวกสบาย หาของกินง่าย ไม่เปลี่ยว ขับรถเลาะหามาเรื่อยๆ เอาที่สภาพยังดี ไม่โทรม ไม่ลึก จนมาเจอหลังหนึ่ง ติดถนนหลัก ไม่ลึก สะดวกมาก มีร้านข้าวแถวนั้น โอเคมากๆ บ้านสองชั้นหลังนั้น มีห้องน้ำใต้บันได ห้องรับแขก มีสองห้องนอน มีห้องน้ำในตัวห้องใครห้องมัน มีแอร์ มันโอเคเลยสำหรับสองสาว บ้านก็สภาพไม่แย่ แต่ไม่ได้ใหม่เอี่ยม มีโต๊ะทานข้าวไม้หนึ่งตัว ตั้งอยู่กลางห้องนั่งเล่นโล่งๆ มีโต๊ะวางทีวีเปล่าๆ หนึ่งตัว ติดต่อเบอร์โทรไปเป็นเสียงผู้หญิง ขอนัดเข้าไปดูบ้าน เขาก็ให้คนขี่เอากุญแจมาให้ เราก็ไม่อะไร คิดว่าคนแถวนี้ ยอมรับว่าเปิดไปในบ้านเหมือนเดจาวู รู้สึกเหมือนเคยมาที่นี่ตอนปี 1 แบบภาพมันคุ้น เหมือนเคยมาบ้านพี่คนนึง แต่จำพิกัดไม่ได้แน่ชัด เดินดูรอบบ้าน ในห้องนอนมีโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆ ตู้เสื้อผ้าไม้หลังเล็ก เตียงนอน มีแค่แอร์ที่ใหม่ ห้องน้ำเล็กๆ เพื่อนเราก็โอเค ลองตกลงราคา ถ้าราคาโอเคก็โอเคแหละ ไม่ติดอะไรแล้ว เพราะค่อนข้างรีบ โทรกลับไปหาเจ้าของบ้าน จากเดิมบอก 5,000 ปลายสายน้ำเสียงเหมือนอยากปล่อยเช่า ไม่อยากให้บ้านว่างนาน เสนอว่าถ้าวางมัดจำวันนี้ ภายในวันนี้ลดเลยเหลือ 4,000 เรากับเพื่อนนี่แบบตาลุกวาวเลย ไม่นึกถึงเรื่องน่ากลัวอะไร เพราะสนใจอยากหาแต่ที่อยู่ บ้านหลังนั้นมันดูสะดวก ไม่ลึกไป มีของกินแถวนั้น หรืออะไรดลใจไม่รู้ โทรไปเช็คกับพี่ที่รู้จักคนนั้น แต่ดันปากหนัก ไม่ได้เล่าว่าจะเช่าบ้านหลังนี้นะ แต่กลับไปถามว่าบ้านหลังนั้นที่เคยมีรุ่นพี่ผู้ชายคนนึงซอยไหน สรุปบอกซอยมาไม่ตรงกับหลังนี้ เราก็โอเค คุยแบบรีบๆ เช็คดูว่าไม่ตรงกับหลังนี้แค่นั้นแหละเป็นพอ สรุปเราสองคนตกลงเช่าบ้านหลังนั้นในวันนั้นเลย หลังจากวันนั้น พวกเราเริ่มทำความสะอาดทีละนิด ขนของมาเรื่อยๆ แล้วค่อยย้ายเข้าอยู่ กะว่าเข้าอยู่ก็ค่อยเก็บกวาดอีกทีอะไรงี้ แต่ทุกครั้งที่เข้าไปบ้านหลังนั้นช่วงแรกๆ ก็รู้สึกแปลกๆ ขึ้นบันไดไป มีหิ้งพระที่ผนังกลางระหว่างห้องนอนสองห้อง แต่ก็คิดว่าไม่มีอะไร มโนไปเอง อยู่ๆ ไปเหอะ หรือเพราะว่าทุกครั้งที่ไปมันเป็นตอนกลางวัน เลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่ พอวันที่ย้ายเข้าอยู่บ้านจริงๆ ก็เข้าไปในห้อง เคยรู้สึกว่าอึดอัดมากๆ ไหม เหมือนคนหลายคนแย่งอากาศกันหายใจ ทั้งที่อยู่คนเดียว เปิดประตูเข้าบ้านแต่ละที มันหายใจไม่ทั่วท้อง มันอึดอัดแบบบอกไม่ถูก แต่ส่วนตัวคิดว่าคงยังไม่ชินมั้ง พยายามเปิดไฟให้สว่าง เปิดม่าน เปิดพัดลมระบายอากาศให้หมด เพื่อนเลือกห้องนอนฝั่งหลังบ้าน เราเลือกนอนฝั่งติดถนน มีระเบียงออกไปตากผ้าเล็กๆ เพราะเราชอบแสงแดด ส่วนเพื่อนชอบฝั่งมืดๆ อ้อ ลืมบอกว่าเหตุผลหนึ่งคือ เมื่อก่อนบ้านหลังนี้ทาสีเขียวอ่อนทั้งหลัง เราเป็นคนคลั่งไคล้สีเขียวมากๆ เลี้ยวเข้ามาเด่นขนาดนั้น บ้านคงเลือกเรา คงทำมาเพื่อเราจริงๆ แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า
ช่วงแรก คนที่บ้านของเพื่อนมาจากต่างจังหวัด ก็มาพักด้วย บ้านเลยไม่ค่อยเงียบเหงา ไม่ได้น่ากลัวอะไร แต่ป้าเพื่อนทักว่า บ้านตั้งอยู่ทางสามแพร่งนะ โบราณถือมันไม่ดี ให้ไหว้ ให้จุดธูปอะไรสักอย่าง เราเป็นคนไม่รู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แบบคนทั่วไปน่ะ ทำบุญตักบาตรแค่วันเกิด ไหว้แค่ไปเที่ยววัดอะไรงี้ พวกเราก็จัดไปตามผู้ใหญ่บอกง่ายๆ น้ำแดง ธูปเทียน ขนม อาหาร อะไรแนวๆ เนี้ย ป้าเพื่อนจัดการ แต่เราสังเกตเห็นของเล่นเด็กชิ้นตัว แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้นึกถามอะไรเพื่อน คิดแค่ว่าเรามาอยู่ดีๆ ค่าเช่าก็จ่าย คงไม่มีอะไร ช่วงนั้นเราแทบไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อน เพราะนางก็เทคแคร์แม่ป้านาง เราก็อยู่ของเรา เรียนทั้งวัน กลับมาค่ำ แล้วก็ซุกหัวนอน เช้ามีเรียน กลับมานอน ใช้ชีวิตแค่นั้น จนวันหนึ่งที่บ้านนางกลับแล้ว นางก็บอกว่านางเลี้ยงกุมารทองนะ ที่บ้านเอามาให้ติดตัวไว้ สอดส่องดูแลพวกเรา น้องชื่อ เราก็เฉยๆ ก็คงอยู่ใครอยู่มัน เราเชื่อเรื่องพวกนี้นะ แต่แค่ไม่ได้สายมู ไม่กราบไหว้อะไรขนาดนั้น และไม่ได้ลบหลู่ด้วย หรือช่วงนั้นเรามีเรื่องอื่นๆ ให้โฟกัส เลยไม่ค่อยสนเรื่องพวกนี้ เพราะคิดว่าอยู่กับเพื่อนคนนี้แล้วสบายใจ เพื่อนดีกับเรา และเราก็เคารพการอยู่ด้วยกันมากๆ เราไม่แน่ใจว่าทุกวันอะไรที่เพื่อนจะไหว้พระที่เอามาวางบนหิ้งนั้น และเอาของเล่นมาวางๆ โต๊ะข้างล่าง
คืนหนึ่งเราเหนื่อยมาก ก็คล้อยหลับไป ไม่ได้อาบน้ำ เราฝันเห็นเด็กมัดแกละสองข้าง จำไม่ได้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่หน้าตาน่ารัก ฝันว่าเหมือนได้เล่น ได้หยอกเด็กคนนั้น ก็กังวล เราตกใจว่าหรือเราจะท้องวะ ช่วงนั้นเราเพิ่งห่างๆ กับแฟนไปพักใหญ่แล้วแหละ เราจิตตกมาก เราฝันเห็นเด็กบ่อยๆ กลัวมีเด็กมาเกิดตอนนี้ เราไปพลาดตอนไหน เราป้องกันตลอด หรือยังไง แบบว้าวุ่นใจไปหมด แต่เรากลับไม่คิดถึงเรื่องเพื่อนที่เอาน้องมาอยู่ด้วยเลย บางวันเราก็ฝันเห็นเด็กร้องไห้ บางวันก็ฝันเห็นที่ที่มีคนเยอะๆ แต่ไม่เห็นหน้า แต่มีเด็กคนนั้นในฝันเสมอ คือเราขอเล่าไปเรื่อยๆ นะ แบบเล่าไปนึกได้ไป เรื่องมันนาน ตอนนั้นอยู่ปี 3 ได้ ยิ่งเล่าก็ยิ่งรู้ว่า กูเจออะไรแปลกๆ มาเยอะนะ ทำไมตอนนั้นไม่นึกสงสัยสักแวบเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบทำไมไม่นึกกลัว งงใจตัวเอง แต่ก็เหมือนคนทั่วไปอะ มีเรื่องในชีวิตให้โฟกัสเยอะแยะ ห้องนอนก็แค่ที่ซุกหัวนอนอะ ทั้งเรียนทั้งสอบก็หนักแล้ว แทบไม่สนใจสิ่งแปลกๆ เลย ที่เล่านี่คือแค่บางส่วนที่นึกออก ในช่วงชีวิตนั้น ฉันเจออะไรเนี่ย
ทางเพื่อนเราก็ติดต่อกับทางบ้านเป็นปกติ มาอัปเดตให้เราฟังบ้างว่า ที่บ้านไปดูดวงมา แนะนำให้เอาพระเอาอะไรมาไว้บนหิ้งนะ ไรงี้ น้ำขนมไรก็อย่าให้ขาด เราก็ไม่อะไร แต่จะให้เราทำเราไม่อะ ขี้เกียจ นางอยากทำไรก็ปล่อยนางทำไป แค่ไม่เดือดร้อน พักหลังมา เราเปิดเข้าบ้านก็แอบหลอนนะ ที่บนโต๊ะอาหารจะคอยมีขนม น้ำแดง ของเล่น ธูป ไรงี้ คือมันคงไม่มีที่วางอะเนาะ บ้านโล่งๆ เราเป็นนักศึกษาก็คงไม่คิดลงทุนซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรเข้าบ้านหรอก เวลาจะอยู่บ้าน นั่งกินข้าวที่โต๊ะนั้นยังไม่มีเลย เลิกเรียนกินข้าวมุดเข้าห้องก็แค่นั้น ช่วงหนึ่งเราก็เลิกฝันไป บวกกับเราเลิกกังวล เพราะเราไม่ท้องละ ก็เลยไม่ฝันถึงเด็กคนนั้นอีก
วันหนึ่งเราลงมานั่งกินข้าวแถวนั้น คือตรงข้ามบ้านเราแหละ เนี่ยสะดวกไง ถึงเลือกบ้านหลังนี้ เดินลงบ้านมามีข้าวกินเลย จู่ๆ เจ๊เจ้าของร้านก็ชวนคุย น้องเช่าอยู่หลังนี้เหรอคะ เห็นอยู่กันหลายคนเลย มองผ่านผ้าม่านไปเหมือนอยู่กันเยอะ ดีเนอะ บ้านหลังหนึ่ง อยู่ด้วยกันหลายคนคงไม่เหงา หารกันประหยัดไรงี้ โอ้โห ขนลุกซู่ขึ้นมาแบบ เราจำวันนั้นได้ดี ความรู้สึกวาบไปหมดตั้งแต่หัวยันตรี มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วอีเจ๊นี่ไม่หยุด อยู่ตั้งหลายคน เห็นมีรถมอเตอร์ไซค์แค่สองคัน บวกมอเตอร์ไซค์สองคัน รถเก๋งหนึ่งคันเอง คงไปเรียนพร้อมๆ กัน กลับพร้อมๆ กันไรงี้ นางพูดอะไรต่ออีกนี่แหละ แต่เราหูวิ้งไปแล้ว จำไม่ได้ด้วยว่าสีหน้าตอนนั้นเป็นยังไง แต่ประโยคหนึ่งที่ได้ยินจากเจ๊คือ บางคืนก็เห็นเป็นเงา เดินไปเดินมาหลายๆ คนในบ้าน คือเงาจากผ้าม่านน่ะ นึกออกไหม เวลาเราเปิดไฟโถงข้างล่างไว้ ช่วงค่ำๆ หรืองี้ ซึ่งเรามั่นใจ เรากับเพื่อนยังไม่เคยพาเพื่อนมาปาร์ตี้หรืออะไรแน่นอน แล้วถ้าเพื่อนพาใครเข้าบ้าน จะแฟนหรือจะเพื่อนแก๊งไหน เพื่อนต้องบอกเราก่อนสิ จริง แล้วเราเรียนสาขาเดียวกัน คนละเซกบ้าง แต่บางวันที่ตารางเหมือนกัน เราออกบ้านและกลับพร้อมกัน นอกจากจะแยกย้ายไปทำธุระ เราชาวาบไปทั้งตัว เข้าใจแล้วคำว่าขนหัวลุกเป็นยังไง ระหว่างที่กินข้าว เราเหลือบมองบ้านตัวเองตลอด
ถ้าหลังจากวันนั้น ฉันกับเพื่อนก็ยังคงใช้ชีวิตในบ้านหลังนั้นเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกแปลกๆ และบรรยากาศที่ชวนขนลุกยังไม่เคยจางหายไปเลย
บางคืนฉันยังคงได้ยินเสียงฝีเท้าเดินผ่านโถงทางเดิน หรือเห็นเงาลางๆ ที่ไม่เคยมีใครในบ้าน แต่ฉันก็เลือกที่จะอยู่กับความจริงที่ว่า บางอย่างในโลกนี้ เราอาจจะไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลเสมอไป เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์ตรงของฉันและเพื่อน ที่อยากแบ่งปันให้ทุกคนได้รับรู้ เพื่อเป็นบทเรียนและเตือนใจว่า บ้านบางหลังไม่ได้มีแค่คนอาศัยอยู่เท่านั้น ถ้าอยากฟังเรื่องเต็มแบบละเอียด และอ่านประสบการณ์ทั้งหมด สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ